สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ Meb Market นะคะ อยากฟังยาวๆ 13 ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ Meb Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่ 9 One Night Stand ชัดขา คนดี ฉันไม่ไหว แรงมาก คนดี ฉันไม่ไหว ไหวครับ คุณดีมาก ติงติงติง เฮ้ย ไอ้เชี่ย คนกำลังหลับฝันดี สะดุ้งเฮือกเด้งตัวจากพนักพิงโซฟา ตื่นเต็มตา หลังพี่ใหญ่เปิดเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือดังเต็มหู โอ้ยพี่คี จะรีบปลุกทำไมเนี่ย ผมอยากรู้พี่ชัดจะเสร็จคาโซฟาหรือเปล่า เซ็งเลย ไม่เอา เลอะโซฟาฉัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ทว่าหนุ่มๆอัศวธาดาพงศ์กลับยังนั่งทำงานกันอยู่ในห้องทำงานของประธานบริษัท ซึ่งชัดพงศ์คือคนที่รับบทหนักที่สุด เพราะไซต์งานในเขตของเขาเกิดอุบัติเหตุนั่งร้านล้มทับคนงานบาดเจ็บหลายราย และมีบางรายบาดเจ็บสาหัส ทำให้เขาต้องวิ่งโร่แก้ปัญหาต่างๆ จนร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อน อดหลับอดนอนมาหลายคืน พอวันนี้ต้องมานั่งประชุมในห้องแอร์เย็นๆ หลังกินข้าวอิ่มๆ ร่างกายที่แสนอ่อนล้าเลยเผลอชัตดาวน์ไม่รู้ตัว ถ้าเป็นไอ้คีมันจะเก็บเรื่องงานไปฝัน เจดว่า แต่นี่พี่ชัดไงไม่ใช่พี่คี คริสหัวเราะคิกคัก ไม่แน่หรอก คนหลงเมียอย่างมัน เจ้าตัวรีบหาพรรคพวก ถึงจะต่างกันที่จำนวนสาวๆ แต่เรื่องบนเตียงหนุ่มๆไม่มีใครยอมใคร แม้จะมีภรรยาแล้วก็ตาม ขาดมาหลายวัน หิวละสิ ไทม์แซวบ้าง เออ ชีวิตจริงกูมันเครียด ฝันเรื่องดีๆบ้างไม่ได้ไง ไม่ปฏิเสธซะด้วย สาวคนนั้นท่าทางจะดี จนคนบางคนเก็บไปฝันเลยนะเนี่ย ใครวะคริส เจดถามน้องเล็กด้วยความสงสัย ทำเอาคนอยู่ในเหตุการณ์ถึงกับยิ้มกริ่ม ให้เล่าให้พี่ๆฟังเปล่าพี่ชาร์ต มึงรู้เหรอว่าใคร เพื่อนปราง คริสตอบเสียงดังฟังชัด ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่คิดว่าน้องจะชี้ถูกคน ทำเอาตัวกระตุก จนพี่น้องต่างยกยิ้มแซวกันรัวๆ เชดไอ้ชัดกระตุก แสดงว่ามีมูล พักเรื่องงานไว้10 นาทีนะคี กูอยากฟังเรื่องพี่ชายสุดที่รัก เจดพับแฟ้มในมือ หันมาตั้งศอกเท้าคางมองน้องๆด้วยความตื่นเต้น ปาร์ตี้คืนนั้นมีอะไรเด็ด ว่ามาดิ พัด คริส ไอ้คริสมันไม่ได้ฉายไปแล้วเหรอไอ้เจด ฉายอะไรล่ะ ตั้งแต่ผมไปเคาะประตูห้องพี่บ่ายวันนั้น เพราะงานเข้า ชีวิตพวกเราเป็นยังไง นึกย้อนไปดิ ชัดพงได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ นี่ก็2 อาทิตย์แล้ว ที่เขาและทีมผู้บริหารบริษัทวิ่งเข้านอกออกในทั้งโรงพัก โรงพยาบาล ไม่พอยังต้องประชุมกับหลายๆฝ่าย จนไม่มีเวลามาทำเรื่องไร้สาระ แต่ถ้าจะถามถึงเพื่อนของเลขาณพลคนนั้นยิ่งแล้วใหญ่ ชัดพงไม่ได้ข่าวเธอเลย ตอนคริสมาเคาะห้อง เขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความว่างเปล่า ไร้เงาคนสวยแสนเย้ายวน จนบางทีก็อดคิดไม่ได้ ว่าเรื่องราวสุดเร้าใจคืนที่ผ่านมาเป็นเพียงความฝัน ทว่าผู้บริหารหนุ่มที่มีงานด่วนเข้ามา กลับไม่มีเวลาคิดถึงหรือถามไถ่หาเธอคนนั้นมากนัก เพราะต้องรีบกลับกรุงเทพ เพื่อติดตามข่าวอุบัติเหตุ และแก้ปัญหาเฉพาะหน้า10 กว่าวันผ่านไป สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง พอได้พักผ่อน จึงเผลอคิดถึงและเก็บเธอมาฝันอย่างไม่ตั้งใจ ส่วนณพลแค่โทรศัพท์มาติดตามสถานการณ์ตึงเครียดเท่านั้น บทสนทนาต่างๆเต็มไปด้วยความจริงจัง พวกเขาเลยไม่ได้เอ่ยถึงเพื่อนของเลขาสาวคนนั้น ทำไมพวกแกพูดเหมือนสาวคนนั้นของชัดพิเศษกว่าทุกคน ตกลงมีอะไรกัน ไอ้คีพูดถูก ตกลงมันยังไง ไทม์เองก็สงสัย ใช่ว่าจะไม่เคยพูดถึงหรือแซวเพื่อนเรื่องสาวๆ แต่ถึงอย่างไร พวกเขาก็ยังอยากรู้เรื่องคืนปาร์ตี้วันเกิดของณพลอยู่ดี พี่ชัดตกหลุมรักสาว ฮะ ทุกคนอุทาน แม้กระทั่งเจ้าตัวยังโพล่งออกมาเสียงดัง อ้าว อึ้ง อึ้ง <laughs> คริสหัวเราะลั่น ว่าแต่พี่ชัดตกใจตัวเองทำไมก่อน ไอ้เชี่ย กูเนี่ยนะจะตกหลุมรักสาว หน้าตาเธอชัดๆ กูยังนึกไม่ออก รู้แต่ว่าเห็นรางๆแล้วสวย อารมณ์แบบฝันเห็นนางฟ้า แต่มองเท่าไหร่ก็มองไม่ออกน่ะ มึงเข้าใจปะ เขาสวยจริงนะ สูงกว่าปราง ผมตรงยาวถึงกลางหลัง หน้าสวยคมชัด สวยสวย ผม confirm จิรพัฒน์เสริม สองพี่น้องที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น ไม่รู้ว่าชัดพงษ์ไม่รู้จักชื่อของเธอ คิดว่ารู้แล้ว เพราะเห็นพูดคุยกันอย่างสนิทชิดเชื้อ เลยไม่ได้พูดถึงทั้งชื่อและที่ทำงานของเธอออกมา กูก็คิดว่าสวย แต่กูเมามาก สมองไปหมดแล้ว ไม่รู้ถ้าเจอกันจะจำหน้ากันได้หรือเปล่า ว้า ตกลงจำอะไรได้บ้างเนี่ย เจดสายหน้าเอือมระอา ลีลา รู้แค่ว่าเขาลีลาดี ชัดพงเผลอละเมอเสียงเบา ขณะพยายามคิดถึงเรื่องคืนนั้น สมเป็นแกละชัด พอเลยพูดแค่นี้พอ ยังไงเขาก็เป็นผู้หญิง พี่ใหญ่พยายามเบรกจินตนาการน้องๆ กูก็ไม่คิดจะบรรยายให้พวกมึงฟังมากไปกว่านี้หรอก จะเก็บไว้ในความทรงจำกูแค่คนเดียวเว้ย งั้นคริสมึงก็ดูผิดละ พี่มึงเมามาก เมาจนตาเยิ้ม ไม่ได้ตกลงตกหลุมรักอะไรหรอก เจดว่า พี่ชัดตาค้างตอนเจอเธอ เธอเดินไปทางไหนก็ชายตามองเหมือนหมามองเครื่องบิน พอเธอเลือกจะดื่มกับพี่ หูนี่ตั้งเชียว ตกลงกูพี่มึงปะคริส พี่ดี ไม่งั้นไม่ช่วยหรอก ถ้าไม่ได้ผมนะ มีเรื่องกับพี่วัดไปเล่า เดี๋ยวนะ พี่วัดเกี่ยวอะไรด้วย เจดถามอีก เธอเป็นแฟนเก่าพี่วัด จิรพัฒน์เอ่ยความจริงด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฮะ หนุ่มๆ พากันอุทานเสียงดังอีกครั้ง เชี่ย ไอ้ชัดดวงนารีเดียวกับพี่วัดหรือไงวะ กูยังไม่ได้คุณขวัญไอ้ไทม์คนเดียวกันบ้านมึงดิ แต่พวกมึง กูคุ้นๆว่า ชัดพงษ์ชั่งใจว่าควรพูดดีหรือไม่ ว่า พวกมึงเงียบเลยนะ ห้ามไปพูดเรื่องของเธอต่อ หนุ่มๆประสานเสียง ปกติก็พูดกันแค่นี้ปะ จิรพัฒน์บอกด้วยความสัตย์จริง เรื่องส่วนตัวมากๆ จะมีแค่คนสนิทในบ้านเท่านั้นที่รู้ตื้นลึกหนาบาง บางเรื่องของชัดพงษ์อาจมีณพลอีกคนที่รู้ ซึ่งหนุ่มๆไม่เคยเผยแพร่ กลัวเป็นข่าว เพราะสาวๆบางคนก็เป็นคนมีหน้าตาในสังคม ดี กูคุ้นๆว่าเธอไม่เคยว่ะ ฮะ เสียงอุทานแบบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง แล้วไหนมึงบอกเขาลีลาดี ของแบบนี้มันสอนกันได้ไหมไทม์ ยิ่งใครหัวไวแป๊บเดียวก็ติด เออก็จริง กูทำมาละ ไอ้ไทม์ พี่ไทม์ เจ้าของชื่อคงลืมไปว่า กำลังอยู่ท่ามกลางพี่ชายของน้องสาวในตระกูล ไม่ต้องมาจ้องกูน้องพวกมึงเป็นเมียกูแล้วเลิกหวง แค่คิดถึงตอนที่พี่ยกน้องผมขึ้นใจคนเลี้ยงก็แทบขาด ทำไมยายเคสต้องตกไปอยู่ในมือเสือแบบพี่ด้วยวะ พอเลยคริส เดี๋ยวพวกนี้ก็พากันฉายภาพเมียกูในหัวหรอก กูสู้แรงตีนพวกมึงไม่ไหวหรอกนะ <laughs> กลับมาที่เรื่องพี่ชัด จะเอายังไงต่อเรา คราวนี้จะปล่อยผ่านเหมือนคนอื่นอีกปะ ที่ถามนี่คืออยากรู้จริงๆนะ เรื่องราวแม่งพิลึกพิลึกว่ะ จิรพัฒน์พูดตามความคิด ความบังเอิญที่เกิดขึ้นในงานคืนนั้น สร้างความหวั่นใจให้เขาไม่น้อย ดูเหมือนทุกคนจะวนเวียนอยู่รอบๆตัวกันและกันอย่างน่าประหลาด เอาความจริงจากใจเลยนะ กูอยากเจอเขาอีก อยากคุยด้วยตอนสติดีๆ ถึงเวลานั้นแล้วค่อยมาดูกันว่าจริงๆแล้วกูรู้สึกยังไง เพราะมึงกำลังรู้สึกสินะเลยพูดแบบนี้ เจตอย่างเชิง กูแปลกใจตัวเองว่ะ ทำไมบางความคิดถึงพาย้อนไปคืนนั้นอยู่บ่อยๆเนี่ย บางทีก็เก็บไปฝัน ตกหลุมเธอไหมกูไม่แน่ใจว่ะ แค่รู้สึกเหมือนติดค้างบางอย่างบอกไม่ถูก งั้นก็ลองหาทางเจอเธอดู ยังไงค่อยอัปเดต คุยงานต่อแล้วนะ อยากกลับบ้านไปกอดเมย์แล้ว เออตามนั้น กูก็อยากกลับไปนอนกอดเมียบ้าง ไม่พูดตามพี่ทามพี่คีบ้างล่ะพี่เจต สงสารมึงอะคริส เออเนาะไม่น่าเปิดช่องให้เสียบตัวเองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แฟนผมยังเด็ก ยังต้องเรียนหนังสือครับเรื่องมันช่างน่าเศร้า <laughs> วันนั้นที่บ้านพักตากอากาศของณพล ฉัตรวีตื่นขึ้นมาตอน10 โมงเช้า พร้อมอาการปวดหัวอย่างรุนแรง พอขยับตัวลุกก็พบสภาพเปลือยเปล่าของตัวเองและผู้ชายที่นอนห่มผ้าอยู่ด้านข้าง คุณชัด เธอจำชื่อนี้ได้ และก็จำได้รางๆว่าตัวเองบ้าบิ่นขนาดไหน ที่ยอมนอนกับเขาเพียงแค่ประชดแฟนเก่า ตอนสติดีก็คิดได้เพียงเท่านี้ แต่ฉัตรวีคงลืมไปว่า ก่อนทุกอย่างจะมาจบลงที่นี่ ตรงนี้ เธอได้เผลอตกหลุมเสน่ห์เขาให้แล้ว ไม่อย่างนั้น คงไม่ถูกความปรารถนาเข้าครอบงำ จนลืมนึกถึงเหตุผลว่าควรหรือไม่ควร คุณหมอสาวลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียง ลูบใบหน้าเรียกสมองให้ตื่น พอลงจากเตียงไหวก็กวาดสายตาไปสำรวจรอบๆห้อง เห็นเศษซองถุงยางอนามัยเกลื่อนพื้น แล้วทิชชู่ก้อนโตในถังขยะ ก็มียางสีเนื้อแลบออกมา เธอเลยรู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง อย่างน้อยเขาก็ป้องกันตัวเอง หลังจากนั้นจึงเดินไปหยิบชุดที่หล่นข้างโต๊ะหน้าประตู ก่อนรีบเข้าไปใช้ห้องน้ำ ตอนออกมาก็แอบขโมยเสื้อเชิ้ตของเจ้าของห้องมาคลุมไหล่เพื่อเดินกลับไปหาปริชัดที่บ้านเล็กข้างๆ ไอ้ปรางฆ่าแกแน่ยายอ้อนเอ้ย พอเดินออกมาจากลิฟต์ตึกใหญ่ กลับได้รับรายงานจากแม่บ้านว่า เจ้านายพาคุณเลขากลับไปแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่า ปริชัดแพ้อาหารทะเล ฉัตรวีตกใจมาก แต่พอสอบถามอย่างละเอียด คุณหมอสาวก็รู้ทันทีเลยว่าเพื่อนแค่เป็นผื่นคัน ไม่ถึงขั้นหายใจไม่ออก ส่วนเรื่องการเดินทางกลับณพลได้ฝากฝังแม่บ้านเอาไว้ว่า ให้ฉัตรวีกลับกับอลิสช่วงบ่ายวันนี้ ฉัตรวีได้รับโทรศัพท์มือถือคืนจากแม่บ้าน ซึ่งก่อนหน้ามันถูกวางทิ้งไว้ที่บาร์เครื่องดื่ม ก่อนเธอจะหายไปกับชัดพงษ์ พอเปิดเครื่อง ข้อความจากปริชัดก็ถูกทิ้งไว้ดังที่แม่บ้านบอก พร้อมคำขอโทษที่ยาวกว่าหลายสิบบรรทัด เวอร์มากยายปราง เมื่อเข้าใจแล้วว่าต้องทำอย่างไร คุณหมอสาวจึงกลับไปหาอลิสที่บ้านหลังเล็กข้างๆ ระหว่างทางเดินในบ้านหลังใหญ่ ที่เมื่อคืนเต็มไปด้วยผู้คน ตอนนี้กลับเหลือเพียงแม่บ้านไม่กี่คน หนุ่มสาวที่ปาร์ตี้ตรงสระว่ายน้ำ คงยังพักผ่อนอยู่ในห้องพัก เพราะไม่เห็นมีใครโผล่หน้าออกมาแม้แต่คนเดียว แล้วพอมาถึงบ้านเล็ก ฉัตรวีกลับไม่พบอลิส ซึ่งเธอเข้าใจว่าน้องสาวเจ้าของบ้าน คงออกไปเที่ยวเล่น หรือนั่งทำงานที่ไหนสักแห่ง จึงแจ้งแม่บ้านที่เดินเอาอาหารมาให้ ว่าถ้าหากอลิสกลับมาให้เรียกเธอ เธอจะเก็บของรอกลับกรุงเทพไปด้วยกัน เก็บของเสร็จระหว่างรออลิส คนเหนื่อยจัดก็เผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีตอน4 โมงเย็น ฉัตรวีตกใจไม่น้อย พอออกห้องไปก็เห็นอลิสนั่งทำงานอยู่ จึงถามทำไมถึงไม่เรียกเธอ แล้วไม่กลับกรุงเทพหรือ แต่เมื่อมองออกไปนอกบ้านก็เข้าใจทันที สายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนัก คงเป็นสาเหตุให้หญิงสาวนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ยอมเรียกเธอ เพิ่งตกตอนบ่าย 3อลิสเพิ่งทำธุระเสร็จด้วย เราเลยเข้าฝั่งไม่ทันค่ะ เห็นว่าตก2 วันเลยค่ะ แต่ถ้าพรุ่งนี้กลับได้ อลิสจะพากลับนะคะ พี่อ้อนมีธุระด่วนหรือเปล่า ต้องทำงานวันไหนคะ ถ้ากลับไม่ได้ก็คงต้องรอ แต่พี่อยากไปร้านขายยา เห็นอยู่แล้วว่าเขาคนนั้นเองก็เซฟ แต่เพื่อป้องกันการผิดพลาด กินยาคุมฉุกเฉินก็จะช่วยให้มั่นใจขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ อ้าว พี่อ้อนไม่สบายเหรอคะ ที่บ้านมียาสามัญประจำบ้านนะคะ งั้นอลิสให้แม่บ้านเอากล่องยามาให้พี่ดูก็แล้วกัน กล่องยาสามัญคงไม่มีสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่เธอก็ไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวกับคนอื่นที่ไม่ได้สนิทกันมากมายนัก ถ้าเปลี่ยนอลิสเป็นปริชัดว่าไปอย่าง ส่วนเขาคนนั้น เธอได้ข่าวจากอลิสว่ามีงานด่วนเข้ามา จึงกลับไปตั้งแต่ตอนบ่ายก่อนพายุจะเข้า สรุปแล้วว่าฉัตรวีก็ต้องพักกับอลิสอีก2 คืน เช้าวันถัดมาถึงได้กลับกรุงเทพพร้อมกัน พอถึงวันที่ได้กลับมาทำงาน ช่วงหลังเลิกงานวันนั้นฉัตรวีก็ทำเรื่องขอเข้าตรวจโรคติดต่อหลังมีเพศสัมพันธ์ทันที และจังหวะที่เปิดประตูไปเจอรุ่นพี่นั่งตีหน้ายักษ์ หน้าเธอก็หดเหลือแค่2 นิ้ว รู้อยู่แล้ว อย่างไรต้องโดนดุเป็นแน่ แต่ก็ไม่คิดไปตรวจที่อื่นให้ยุ่งยากวุ่นวาย เพราะถึงอย่างไรพวกคนสนิทต้องรู้เรื่องในสักวัน อีกอย่าง เรื่องแค่นี้ สาวสมัยใหม่อย่างเธอไม่คิดมากอยู่แล้ว ยังไงยังไง จะตรวจจริงหรืออำเล่นเล่น ถ้าเล่นอะไรแบบนี้คงโดนด่าว่ารู้จักไหมกาลเทศะ ไอ้ออน เกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย เผลอไปนอนกับผู้ชายมาแม่ หา คุณหมอรุ่นพี่ถึงกับอุทานลั่นห้องตรวจ จนพยาบาลต้องเดินมาเคาะประตู ไม่มีอะไรค่ะ ไปทำงานกันเถอะ อาจารย์หญิงแค่ overacting over อะไร สิ่งที่แกเล่าไม่ทำฉันเป็นลมก็ดีเท่าไหร่แล้ว ฉันขอความจริง เล่ามาเดี๋ยวนี้ คนไข้ข้างนอกรอนะแม่ แกคนสุดท้ายหมดเวรฉันละ <laughs> น้องเผลอไปนอนกับเพื่อนคุณพลมาพี่หญิง คือ แล้วฉัตรวีก็เล่าเหตุการณ์ที่สมุยให้รุ่นพี่ฟังอย่างละเอียด หา แกนอนกับผู้ชายที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เพื่อประชดคุณวัดเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่า แม่ขอตีสักทีเถอะ นี่นะนี่นะ น้องสาวทำตัวเหลวไหล ใครจะอดทนนั่งนิ่งอยู่ได้ แบบนี้มันต้องทุบให้หลาบจำ โอ๊ยโอ๊ยอย่าตีน้อง โอ๊ยโอ๊ยพี่หญิง น้องบอกแล้วไง เขาสวมคอนดอมแล้ว ที่มาตรวจก็แค่เพิ่มความมั่นใจ แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใคร นอนกับใครมั่วซั่ว ติดโรคขึ้นมาจะทำยังไง ก็รีบตรวจสิ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง บ่นหยุดได้ ยายเด็กนี่ แกนี่มันแสบจริงๆเลย ไป ไปนอนเตียง ระหว่างเตรียมเครื่องมือ คุณหมอสาวก็ยังคงบ่นไม่เลิก รักษาของไว้อย่างดีตั้ง30 ปี บทจะเสียก็ยอมเสียมันง่ายๆเนี่ยนะ โอ้ยรักษาอะไรเล่า มันยังไม่มีโอกาสเถอะอ๋อ เจ็บ พูดแบบนี้ก็ไม่พ้นฝ่ามือหนักๆอีกตามเคย อะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะอ้อน แล้วได้กินยาหรือเปล่า กินแล้ว แต่มันหลังจากนั้น2 วัน คือที่เกาะส่วนตัวไม่มีร้านยา กว่าจะได้กินก็ถึงกรุงเทพพอดี ซึ่งประสิทธิภาพย่อมต่ำกว่าการกินทันที สองแพทย์รู้ผลข้อนี้ดี แต่อย่างน้อย มันก็อยู่ในช่วงมีประสิทธิภาพ ฉัตรวีคิดว่าตัวเองคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น เขาป้องกันชัวร์นะ ตื่นมาซองคอนดอมเต็มพื้นค่ะ โอ้ยยายบ้า พูดให้เห็นภาพทำไมเนี่ย คนแบบนั้นคงไม่ยอมพลาดง่ายๆหรอกเจ้ เชื่อใจผู้ชายที่นอนด้วยกันแค่คืนเดียวเนี่ยนะ แล้วเขาจะอยากให้น้องท้องทำไมเล่า อย่า น้องฉันโดนผู้ตกแล้วไหมเนี่ย เอาจริงนะ ตอนจูบเขา น้องจำได้ว่าประชดอีพี่วัดจริง แต่พอเขาลากไปอยู่ตามลำพัง จู่ๆฮอร์โมนสาวก็พลุ่งพล่านจนฉุดไม่อยู่ ผู้ชายคนนั้นมองมุมไหนก็ so hot ไปหมด เหล้าที่เขามอมดันอารมณ์ให้พาไปสุดๆ น้องต้านทานเขาไม่อยู่จริงๆนะแม่ ยายปรางก็ไม่ได้เรื่อง เจอหน้าแม่จะบ่นให้หูชา พาแกไปด้วยก็ไม่รู้จักดูแลกันให้ดีๆ ไอ้ปรางมันยังเอาตัวเองไม่รอด แม่ก็รู้ อย่าว่ามันเลย น้องผิดเองที่ไม่ดูแลตัวเอง นี่ยายอ้อน คุณชัดอะไรนั่น แกรู้กิตติศัพท์เขาหรือเปล่า เจ้รู้เหรอ อ่ะ นี่ เอาไปอ่าน ตอนที่ฉัตรวีเล่าเรื่อง และพูดชื่อผู้ชายคนนั้นขึ้นมา ด้วยความคุ้นหู ยานิสาเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดค้นหา แล้วก็เป็นดังคาด ชัดพงษ์อิสรานุวสกุล คาสโนวาตัวพ่อ หนุ่มที่ปีปีหนึ่งเป็นข่าวกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า ชัดพงษ์อิสรานุวสกุล พี่รู้จักเขาเหรอ แค่ search ว่าชัดเพื่อนณพล หน้าอิตาคาสโนวานี่ก็ลอยมาแล้ว เล่นกับไฟนะยายอ้อน เอาผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า ถ้าติดโรคขึ้นมา แกโดนพ่อแกฆ่าแน่ ก็ไม่ต้องบอกพ่อสิ ยังจะปากดีอีก เอานะ เดี๋ยวผลออกก็รู้กัน ทำชิวไปเถอะ แล้วจะเครียดให้ได้อะไรขึ้นมา เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว รักตัวเองให้มากหน่อยยายอ้อน มันก็แค่เรื่องผิดพลาดในชีวิตนิดหน่อยนะ คนระดับนั้นเขาคงไม่แย่นักหรอก ข่าวมันก็คงมีจริงมีปลอมปนๆกันไปไหมเจ้ นี่ไง เรื่องงานเขาก็เลิศอยู่ ผู้บริหารระดับสูงของทาดากรุ๊ป และทายาทหนึ่งเดียวของอิสวัตคอมเพล็กซ์ ว้าว โปรไฟล์ใช้ได้ คงไม่ปล่อยให้ของสกปรกเข้าตัวหรอก ไม่งั้นเงินที่หาไว้ก็ไม่ได้ใช้กันพอดีดิ ได้กันคืนเดียว อวยเขาซะ แกคงไม่ได้ตกหลุมรักเขาหรอกนะ โอ้ย แค่สนุก แต่ไม่คิดผูกพันค่ะพี่สาว ผลตรวจสุขภาพของฉัตรวีเป็นปกติดีทุกอย่าง ไม่มีโรคติดต่อใดๆ หลังจากวันนั้น ทุกอย่างก็เข้าสู่สภาวะปกติ ต่างคนต่างมีชีวิต ทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง คุณหมอสาวไม่มีเวลาสนใจเรื่องคืนนั้นอีกเลย เพราะต้องเตรียมตัวไปอบรมระยะสั้นที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลา3 เดือน ส่วนชัดพงษ์เขามีงานทั้งที่ประเทศไทยและต่างประเทศ ถึงงานจะรัดตัว แต่ชีวิตคาสโนวาหนุ่มก็ยังคงมีผีเสื้อปีกสวยๆ เข้ามาสร้างสีสันในแบบที่เขาชอบไม่ขาด ถ้าจะถามว่าเขายังคิดถึงเรื่องคืนนั้นอยู่ไหม ตอบได้เลยว่าว่างเมื่อไหร่เป็นได้คิด ได้ข่าวจากณพลว่าเธอไปทำงานต่างประเทศ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ทำอาชีพอะไร เพราะไม่มีโอกาสพูดคุยกับณพลมากนัก เพราะอีกฝ่ายงานรัดตัวยิ่งกว่า มีโอกาสเพียงพูดคุยกันแป๊บๆ ก็ต้องวาง ไม่เจอหน้ากันเลย คลาดกันตลอด พอเขาอยู่ไทย เพื่อนกลับไปติดต่อธุรกิจต่างประเทศ แต่พอตัวเองไปบ้าง เพื่อนกลับอยู่ไทยเสียอย่างนั้น ประโยคที่คุยกันส่วนมากจะเป็นเรื่องงานมากกว่า เพราะช่วงนี้บริษัทต่างมีปัญหากันทั้งคู่ ส่วนเรื่องสาวๆก็มีแซวมีหยอกกันบ้าง แต่ไม่ได้ตั้งใจจะสืบประวัติใครอย่างจริงจังนัก ทว่าวันนี้พอนพลโทรศัพท์มาคุยด้วย ชัดพงษ์เลยถือโอกาสถามถึงเธอคนนั้นอีกครั้ง อยู่กับน้องปรางปะ ขอคุยด้วยหน่อยดิ ไม่ให้คุย กูไม่ได้อยากกินไก่มึง ไอ้สมภาร แค่จะถามเรื่องเพื่อนเขา เพื่อนเขาอยู่ต่างประเทศไง มึงไม่เจอเขาหรอก เพื่อนปรางชื่ออะไรนะไอ้ฟาย มึงยังไม่รู้จักชื่อเขาอีกเหรอ มึงคุยกันท่าไหนเนี่ย หลายท่าเลย โอ้ย สมเป็นมึง เออ ก็กูถามนี่ หน้าตาเขาน่าสนใจมากกว่าชื่อนี่หว่า อยากรู้เมื่อไหร่ กูถามน้องปรางเองได้ มึง กูว่าปรางยังไม่รู้เรื่องที่มึงกับเพื่อนเขาแอบกินกันว่ะ จริงดิ อย่างที่มึงเล่า อะไรนะ น้องเขาไม่เคยใช่ไหม ลองคิดดูดิ ถ้าปรางรู้ กูกับมึงโดนแหกแน่ ทำไมต้องแหก เรื่องธรรมชาติ โอ้ย แค่ตัวเองโดน ยังแทบจะฆ่ากูอุ๊บไอ้เชี่ย มึงเป็นสมภารจริงด้วย เฮ้ยยังไม่ถึงขั้นนั้น ตอแหล กูไม่คุยกับมึงละ กูไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวไอ้พล เชี่ยเอ้ย พอพูดถึงเรื่องน้องปรางทีไร ขาดตอนตลอด และแม่งก็ไม่เคยจะว่าง แล้วกูจะรู้จักคนสวยของกูตอนไหนวะเนี่ย